สร้างตัวตนอย่างไรนะคะ ที่จะปังปุริเย่อย่างไวที่สุดและเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบพลิก หน้ามือเป็นหลังมือนะคะ ด้วยการใช้จินตนาการหรือการสร้าง Vortex นะคะ อยากรู้แล้วว่า Vortex คืออะไรไปเลย สวัสดีค่ะ ปุ๋มค่ะจากเพจมหัศจรรย์แห่งรักและกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ วันนี้นะคะผมจะมาสอนเทคนิคนะคะ การสร้างอนาคตอย่างไรนะคะ ที่เราปรารถนาและให้ปัจจุบันของเราเปลี่ยนแปลงไปยังสู่อนาคตที่เราต้องการนะ เทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคขั้นเทพเลยนะคะ ที่จะนำพาทุกๆคนนะคะ ไปสู่เป้าหมายนะที่ทุกคนหวังเอาไว้นะคะ และที่ทุกคนนั้นเนี่ยได้ใช้กฎแรงดึงดูดที่ผ่านมานะ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ คีย์หลักที่นักวิทยาศาสตร์นะคะ อย่างเช่น ดร.โจดิเพนซานะคะ หรือแม้แต่อับราฮัมฮิกส์นะคะและหลายๆท่านแม้กระทั่งนโปเลียนฮิลส์ต่างๆนะคะ ผู้ที่ใช้กฎแรงดึงดูดและสำเร็จผลเนี่ย เขาใช้การสร้างจินตนาการขึ้นไปล่วงหน้าก่อนที่จะเกิดขึ้นณ ปัจจุบันนะ เขาจะต้องการเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขาในทางที่ไปในทิศทางไหน เขาจะใช้การสร้างที่เรียกว่าการสร้าง Vortex นะคะ ขึ้นมาก่อน เพื่อจำลองเหตุการณ์สถานการณ์ feeling และความรู้สึกต่างๆนะคะ ให้เขานั้นเนี่ยเสมือนจริงว่าเขานั้นกำลังได้รับในสิ่งที่เขาปรารถนาและเรียบร้อยนะคะ วิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่ นักวิทยาศาสตร์นะ แม้กระทั่ง ไอน์สไตน์เองนะคะ เขาก็ใช้วิธีการนี้เช่นกันนะ หรือแม้กระทั่งนะคะ ผู้ประดิษฐ์หลอดไฟนะคะ โทมัส อัลวา เอดิสันนะ ก็ใช้วิธีการนี้ วิธีการนี้เนี่ยก็คือการที่เรานั้นเนี่ยหลอกสมองของเราค่ะ ว่าสมมุติว่าในโลกใบนี้เนี่ยมันยังไม่มีการประดิษฐ์นวัตกรรมอะไรขึ้นมาก่อน สมมุติง่ายๆนะ เหมือนสองพี่น้องตระกูลไรท์ใช่ไหมคะ ที่เป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องบินขึ้นมาเนี่ย คุณรู้ไหมว่าการที่เขาประดิษฐ์เครื่องบินขึ้นมาได้เนี่ย มันมีเครื่องบินมาก่อนแล้วหรือเปล่าคะ ยังใช่ปะ เหมือนโทมัส อัลวา เอดิสันเนี่ยเขาประดิษฐ์หลอดไฟขึ้นมา ก่อนหน้านี้มันไม่มีหลอดไฟใช่ปะ แต่สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาก็คือการสร้างในจินตนาการของเขาค่ะ การสร้างในหัวสมองและการใช้จินตนาการเพื่อเห็นภาพว่าสิ่งที่เขาต้องการประดิษฐ์นั้นเนี่ยรูปร่างหน้าตามันจะเป็นแบบไหนใช่ปะ และหลังจากนั้นค่อยๆร่างแบบจำลองขึ้นมา จากจินตนาการเข้ามาสู่แบบจำลองใช่ไหม และปัจจุบันของเขาเนี่ยเขาก็สร้างลองประดิษฐ์ไปเรื่อยนะคะ ประดิษฐ์คิดค้นวิธีการต่างๆ ลองผิดลองถูกนะ จนเกิดมาเป็นเครื่องบิน และจนเกิดมาเป็นหลอดไฟ หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์ iPhone ต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ค่ะ เทคโนโลยีในปัจจุบันนี้นะ ที่พวกเราใช้กันอยู่นี้เนี่ย การพัฒนาเนี่ยมันเกิดจากการจินตนาการ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจินตนาการมันถึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะว่าทำไมจินตนาการแล้วมันจะได้ผลหรอ แล้วการจินตนาการเนี่ยมันจะช่วยยังไงกับการใช้กฎแรงดึงดูดนะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะ การจินตนาการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนใช้กฎแรงดึงดูดมักจะ เอาทางเนี้ยเป็นทางลัด เพื่อที่จะนำพาเราไปสู่อนาคตที่เราปรารถนาใช่ไหมคะ สมมุติว่าคุณอยากจะได้บ้านหลังหนึ่งนะ มูลค่า 20 ล้าน อยู่ติดริมทะเลสาบนะคะ หน้าบ้านเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีน้ำพุนะคะ และประตูรั้วของบ้านเนี่ยคุณก็จะตกแต่งอลังการหรูหรานะคะ แล้วก็มีชื่ออักษรย่อของคุณเนี่ยสลักไว้ที่รั้วหน้าบ้านนะ พอคุณเลี้ยวรถเข้าไปปุ๊บเนี่ยโอ้โห หน้าบ้านของคุณนะคะ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนะคะ ด้านข้างขวามือเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำนะ ส่วนซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะของลูกๆของคุณนะ ภายในบ้านนะตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์นะคะ โทนสีขาวนะคะ เนี่ยเห็นไหมการใส่รายละเอียดลงไปเนี่ยเป็นการใช้จินตนาการ อย่างที่ผมบอกว่าพอผมพูดเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มจินตนาการเห็นภาพใช่ไหมว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเนี่ยรูปร่างหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะคะ เหมือนกันกับการใช้จินตนาการของการที่เนี่ยสมมุตินะคะเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนนะคะ สูตรนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้นะเลิศมากๆค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะ มะนาวนะคะ เราจะใช้มะนาวแป้นอย่างดีนะคะ น้ำฉ่ำๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง test เนื้อ ผลของมะนาวนะคะ ว่ารสชาติมะนาวของเราที่ได้มาจากสวนคุณตาเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราหั่นมะนาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราค่อยๆหยิบมะนาวมาครึ่งซีกนะคะ บีบใส่ปาก เปรี้ยวแบบ ฉ่ำมากเลยนะคะ โอ้โห รสชาติมะนาวนี่คือสุดยอดมากนะ ทั้งเปรี้ยวทั้งแบบจี๊ดแบบตืดเลยเห็นไหมแม้กระทั่งผมพูดอยู่เนี่ยน้ำลายเริ่มสอ <laughs> ใช่ป่ะ ทุกคนแค่ฟังผมบรรยาย ยังมี reaction ตามไปกับเราด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นหรือยังว่า ปฏิกิริยาของร่างกายของเรานะ กับคำที่ผมบรรยายไปนั้นเนี่ย มันเป็นยังไงคะ สมองเรากำลังกินมะนาวอยู่ปะตอนนี้ปัจจุบันเรากินมะนาวไหมไม่ได้กิน แต่เพราะประสบการณ์ในการกินมะนาวของเราเนี่ยมันอยู่ในจิตสำนึกของเราว่าเฮ้ยเรากินมะนาวมันจะมีรสชาติแบบไหนพอเราพูดปุ๊บเนี่ยน้ำลายมันก็จะเริ่มออกมาแล้วมันเป็นการสร้างโดยอัตโนมัติถูกปะทั้งที่เรายังไม่ได้กินมะนาวจริงๆนั่นแหละค่ะนั่นคือวิธีการในการหลอกสมองของเรานะคะในการที่จะนำพาจินตนาการของเรานั้นเนี่ย ให้เรานั้นรู้สึก เหมือนกันกินมะนาวเรารู้สึกใช่ป่ะรู้สึกเปรี้ยวนี่ก็เหมือนกันสมมุติว่าคุณต้องการเป็นใครให้คุณรู้สึกล่วงหน้าไปถึงคนคนนั้นก็คือการที่คุณนั้นไปอยู่ในอนาคตก่อนนะสร้างตัวตนในอนาคตก่อนเพื่อเปลี่ยนแปลงปัจจุบันไปยังสู่อนาคตที่เราต้องการนะคะนี่เป็นเคล็ดลับนะคะในการสร้าง Vortex หรือการใช้จินตนาการในการเข้าร่วมกับการใช้กฎแรงดึงดูดนะการสร้าง Vortex นี้นะคะมันจะช่วยให้คุณนั้นเนี่ยเข้าถึงนะเข้าถึงความรู้สึกมากขึ้น และการใช้ Vortex นั้นเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะควรเป็นในช่วงคุณตื่นนอนหรือคุณกำลังจะเข้านอนนะคะเพราะว่าสมองของเรานั้นเนี่ยมันยังกำลังสลึมสลือนะแล้วเราใส่โปรแกรมอะไรเข้าไปในช่วงนี้เนี่ยสมองมันก็จะจดจำสิ่งนั้นนะคะเข้าไปเหมือนมันก็ค่อยๆโปรแกรมเข้าไปแทนที่สิ่งเดิมที่คุณกำลังเป็นอยู่นะ และจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเราไม่สามารถสร้างจินตนาการวันนี้และพรุ่งนี้คุณได้รับนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณยังมีส่วนเดิมตกค้างอยู่ซึ่งมันเป็นอดีต ที่คุณนั้นสร้างพฤติกรรมซ้ำๆความคิดซ้ำๆพฤติกรรมเดิมๆอะไรแบบเดิมนะคะที่คุณนั้นเนี่ยเป็นอยู่มันเลยส่งผลนะการสร้างจากอดีตของคุณส่งผลมายังปัจจุบันนะปัจจุบันขณะมันเลยทำให้โลกทัศน์ของคุณตรงเนี้ยมันเห็นแต่ สิ่งเดิมที่คุณกำลังเป็นอยู่และคุณจะเปลี่ยนแปลงสิ่งเดิมตรงนี้อย่างไรนะ คุณก็ใช้การสร้าง Vortex ขึ้นมาใหม่นะ คุณจำคำนี้ไว้นะไม่ว่าคุณกำลังจะเห็นอะไรอยู่ณปัจจุบันแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คีย์สำคัญเลยคือกูไม่เชื่อ ไม่ใช่กูนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ฉันนี่ไม่ใช่ฉันฉันไม่ใช่แบบนี้ฉันคือสิ่งที่ฉันสร้างจินตนาการฉันคือคนที่อยู่ใน Vortex เรียบร้อยแล้วคุณฟินไปได้เต็มที่เลยค่ะคุณอยากรวยกี่ร้อยล้านพันล้านนะโอ้โหฉันนี่นะตื่นเช้ามาโอ้ฉันรวยมากขอบคุณมากโอ้โหวันนี้ฉันจะใช้เงินยังไงดีนะ โอ้โหเงินในบัญชีของฉันมีเยอะแยะเหลือเกินนะอุ้ยเดี๋ยวในช้อปปิ้งดีกว่าในกระเป๋าใบใหม่อันไหนนะโอ้นี่คอลเลกชันเสื้อผ้าอันใหม่ก็มาละเดี๋ยวกดเลยค่ะกดใส่ตะกร้าคุณ ซึมซับไปเลยค่ะซึมซับความมั่งคั่งร่ำรวยที่คุณนั้นเนี่ยอยากที่จะเป็น ไม่ใช่ว่าคุณอยากที่จะเป็นแล้ว เอ้ยสมมติมันต่างกันนะ โอเคค่ะ อยากเป็นเศรษฐีนะ เศรษฐีรวยสัก100 ล้านละกัน อันนี้แปลว่าอยากใช่ปะ คำว่าอยากบอกเสมอว่ามันแปลว่าการขาดแคลน คุณจะต้อง acting ให้เหมือนว่าคุณนั้นเป็นคนนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเคล็ดลับเลย คุณ acting ให้เหมือนว่าคุณเป็นคนนั้นเรียบร้อย เป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ และคุณก็ ใช้ชีวิตปกติเลย การใช้ชีวิตปกติเนี่ยหมายถึงว่าคุณก็ใช้ชีวิตประจำวันปกติหลังจากที่คุณทำการจินตนาการสวมบทว่าคุณเป็นคนใหม่เรียบร้อยแล้วหลังจากคุณตื่นนอนนะคะ ปุ๋มแนะนำนะคะว่าไม่ควรที่จะหยิบมือถือขึ้นมาเล่น ไม่ว่าการส่งไลน์หรือการเข้า Twitter เข้า Facebook อ่านไลน์อ่านดู IG นะหยุดก่อนนะ 15 นาทีของการตื่นนอนนะคะ ผมขอให้เป็นการสร้างนะคะ สร้าง Vortex หรือการสร้างจินตนาการของคุณนะคะ เพราะสิ่งนี้สำคัญมาก คุณ memory อะไรไปตอนนี้นะ สมองคุณมันจะจดจำและอย่างที่ผมบอกไปว่า ในเมื่อเรานั้นเนี่ยสร้างจินตนาการแล้วเราใส่ความรู้สึก ยิ่งคุณรู้สึกเข้าไปมากขึ้นเท่าไหร่นะ สมองเขาไม่รู้ว่าเนี่ยคือปัจจุบัน อดีตอนาคตหรือสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าคุณสร้างจินตนาการในหัวแล้วคุณเห็นภาพ visualization ทุกอย่างขึ้นมาในจินตนาการของคุณแล้ว แล้วคุณใส่ inner แล้วความรู้สึกเข้าไปแบบสุดๆ แล้วเนี่ยนะ สมองเขาก็คิดว่าเนี่ยคือคุณณปัจจุบัน เข้าใจยัง นี่คือเคล็ดลับเลยนะ และในเมื่อสมองเขารู้ว่าเนี่ยคือคุณณปัจจุบันปุ๊บ เขาก็ ค่อยๆเปลี่ยน change อะไรคะ change environment นะ change สิ่งแวดล้อมต่างๆนะ change คลื่นพลังงานนะคะของคุณเนี่ยให้คุณนั้นเนี่ยยกระดับขึ้นไปในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนานะ อย่างที่บอกไว้นะ เมื่อจักรวาลเขารู้แล้วว่าคุณนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะ คือการสร้างจินตนาการของคุณแล้วคุณก็เป็นอย่างนั้นทุกวันนะ ใส่ feeling ใส่ความรู้สึกเข้าไปนะคะ ว่าฉันเป็นคนนั้นเรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ฉันมีสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นคุณก็หยุดนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปคิดถึงมันอีก ก็คือว่าเมื่อสั่งแล้วเราก็เชื่อถูกไหมสั่งเชื่อรับนี่คือเทคนิคใช่ปะสั่งปุ๊บเนี่ยแล้วคุณเชื่อเชื่อแปลว่าคุณจะต้องไปมอนิเตอร์มันไหมว่ามันจะมาเมื่อไหร่หรือมันจะมาด้วยวิธีอย่างไรนะ คุณไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำสิ่งนั้นเลยนะ มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณนะคะ หน้าที่ของคุณคือ enjoy ชีวิตนะ มีความสุขกับชีวิตลันลาลันลาเบิกบานแค่นั้นเองนะ และหลังจากนั้นนะคุณก็ let it go let it go หมายถึงว่า คำว่าปล่อยวางเนี่ยคนไทยไม่เข้าใจนะคะ คนไทยเข้าใจคำว่าปล่อยวางว่าเป็นการที่ ปลงชีวิต ซึ่งคำว่าปล่อยวางแล้วจริงๆคือการที่คุณไว้วางใจจักรวาลหมายถึงว่าคุณลืมเรื่องนั้นไปได้เลย คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณได้แน่ๆเหมือนที่ผมบอกสั่งของคุณรู้อยู่แล้วคุณได้แน่ๆเพราะฉะนั้นคุณก็คือไม่ต้องไปมอนิเตอร์มันไม่ต้องไปสนใจมันเลยระหว่างวันคุณก็ใช้ชีวิตปกติไปนะคะพยายามรักษาคลื่นพลังงานของคุณให้อยู่ในคลื่นพลังบวกพลังแห่งความสุขนะคะเมื่อคุณรักษาคลื่นพลังงานของคุณแล้วเนี่ยแล้วคุณเชื่อไหมว่าคนที่เป็นพลังงานลบหรือสภาวะแวดล้อมลบๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนพลังงานออกไปนะเขาก็จะค่อยๆหายออกไปจากชีวิตคุณนะคนไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าทำไมไอ้เพื่อน toxic มันหายไปได้ยังไงเพราะคุณและเขานะคะอยู่กันคนละคลื่นพลังงานนะจักรวาลไม่มีทางเอาคลื่นพลังงานมั่วตัวมาอยู่ในระนาบเดียวกันนะการยกระดับจิตเนี่ยมันจะช่วยให้พลังงานของเราสูงขึ้นและคุณก็จะได้อยู่ในสภาวะบวกนะคะสภาวะแห่งความสุขความ joy ความแบบปิตินะคะความ มันอยู่ในคลื่นความรักนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกเบิกบานเมื่อคุณ enjoy ชีวิตเมื่อคุณมีความสุขนะสิ่งต่างๆที่คุณนั้นต้องการเนี่ยมันจะค่อยๆมาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ คุณแค่เตรียมรับนะเตรียมตัวคุณเองเป็นภาชนะที่รับในสิ่งที่คุณร้องขอนะอย่างเช่นคุณต้องการคนรักที่ดีเนี่ยคุณก็แค่เปลี่ยน environment ของคุณเปลี่ยนตัวเองของคุณนะเปลี่ยนจากภายในคุณไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนใครเลยนะคุณแค่เซตโปรแกรมเปลี่ยนตัวเองทุกวันนะใช้จินตนาการของคุณให้มีประโยชน์นะคะตอนที่มีเด็กอยู่คนนึงนะ คือผมเคยคุยกับเขานะคะคุณรู้ไหมว่าเด็กคนนี้แบบสุดยอดมากๆเลยอะ เขารู้ว่าเขากำลังจะไปท้องฟ้าจำลองใช่ไหมผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วอะแล้วเขาก็มาเล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยหนูไปท้องฟ้าจำลองมาค่ะเนี่ยมีดาวเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยเราก็มีไดโนเสาร์ด้วยไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลยนู่นนี่นั่นเขาเล่าเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากเลยนะคะแต่คุณรู้ไหมว่าเด็กคนนี้ยังไม่ได้ไปท้องฟ้าจำลองเลย เด็กคนนี้แค่ดู YouTube ทัวร์พาทัวร์ท้องฟ้าจำลอง แล้วเขาก็จินตนาการเสมือนว่าเขานั้นเห็นด้วยตาของตัวเองเล่าทุกอย่างนะคะเนียนมากเลยนะจนผมเชื่อสนิทเลยนะคะว่าน้องเขาไปท้องฟ้าจำลองมาแล้วเรียบร้อยสรุปน้องเขายังไม่ได้ไป <laughs> เนี่ยเห็นไหมคุณ จะต้องใช้จินตนาการให้เหมือนกับเด็กนะคะแล้วคุณก็ enjoy ในการจินตนาการคุณไปเลยโอ้โหตอนนี้ฉันกำลังนั่งอยู่หลังพวงมาลัยของ Ferrari สีแดงคันใหม่ของฉันแบบ หนังหอมมากอย่างเงี้ยนึกออกไหมคุณจะต้องจินตนาการเห็นภาพด้วยว่าคุณยืนอยู่ตรงนี้แล้วมองออกไปจะเห็นอะไรไม่ใช่ว่าเห็นภาพเหมือนคุณเป็น CCTV แล้วมองลงไปเห็นคุณนะคุณจะต้องเป็นตัวเองที่มองเห็นออกไปแล้วคุณเห็นอะไรและใส่ความรู้สึกออกไปให้มากที่สุดนะคะเท่าที่คุณจะทำได้นะนี่คือเคล็ดลับของการสร้าง Vortex อย่างไรนะคะผมอยากให้ทำนะคะก่อนนอนนะสำคัญเหมือนกันการก่อนที่เราจะนอนเนี่ยมันอยู่ในคลื่นสภาวะที่เราเริ่มรีแลกซ์แล้วถ้าเรายิ่งแบบง่วงมากๆอย่างเงี้ยค่ะสมองเนี่ยมันก็จะเริ่มผ่อนคลายแล้วเราใส่โปรแกรมอะไรเข้าไปตรงเนี้ยคุณใส่ไปเลยเต็มที่นะคะ ทำทุกวันนะคะระหว่างวันไม่ต้องทำนะระหว่างวันคุณก็ใช้ชีวิตปกติรักษาคลื่นพลังงานสิ่งนี้สำคัญที่สุดนะคะและไว้วางใจให้จักรวาลจัดสรรดูแลทุกอย่างในเมื่อคุณสั่งไปแล้วจักรวาลนะคะเป็นเหมือนลูกน้องของคุณนะคุณเป็นบอสนะคะ big boss ของ Universe แห่งนี้นะเพราะฉะนั้นคุณสั่งอะไรคุณก็ได้สิ่งนั้นนะคะขอให้คุณเชื่อและก็ใส่ความรู้สึกลงไปให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะปุ่มใช้แล้วได้ผลนะคะผู้คนทั่วโลกนะคะใช้แล้วได้ผลนักวิทยาศาสตร์ต่างๆมีหลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้เร็วที่สุดคุณจงใช้สิ่งนี้นะคะปุ่มเป็นกำลังใจให้นะคะฝากติดตามช่องด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะและกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะและเร็วๆนี้เราจะเจอกันกับคอร์สออนไลน์นะคะที่รับรองการันตีผลว่าทุกคนจะปังปุริเย่ด้วยเทคนิคที่ไวที่สุดและเคล็ดลับที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนอย่างแน่นอนค่ะแล้วเจอกันในคอร์สออนไลน์ค่ะวันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ